สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำกันในเช้าวันจันทร์นี้นะครับเนาะหลังจากที่ตลาดได้เปิดมาสัก สอง ชั่วโมงนะครับได้นะครับ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ใน time frame day นะครับ ตอนนี้ได้มีการกดตัวลงทำไส้มาเล็กน้อย แต่ไม่ชนรับเห็นไหมครับรับเล็กๆเนี่ย แล้วก็ยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ชนต้านอันนี้เป็นการบ่งบอกอะไรครับ คือ sideway กดตัวลงไม่ชนรับ ไม่ให้คนได้ไม้ buy ถูกไหมยกตัวขึ้นไม่ชนต้านไม่ให้คนได้ไม้ sell ทีเนี้ยตอนเนี้ยกราฟมันอาจจะเป็นการ sideway อยู่อย่างเงี้ยสักแป๊บหนึ่งก่อนที่มันจะเบรกไปทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันได้กดตัวลงทำไส้เรียบร้อยแล้ว ยกตัวขึ้นทำไส้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กราฟมันจะเบรกไปทางไหนก็ได้ ถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ไว้ก่อนว่าทำทำไส้สองฝั่งและทีเนี้ย ประเด็นของของตอนนี้ก็คือถ้ากราฟมันเบรกไปทางไหนนะครับใน time frame day วันตอนเนี้ย เราต้องได้ออเดอร์จากการที่มันมีการ อ่าสมมุติว่ามันทุบลงมา ถูกไหมมันทุบลงมาแล้วชน สองพันเก้าร้อย ก็ได้ อย่างน้อยสุดก็ต้องรอให้มันมีการชน สองพันเก้าร้อย แล้วชนสำเร็จใน time frame เอช โฟร์ ทีนี้พอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ชน สองพันเก้าร้อย เราก็ค่อยหาไม้ sell ใน time frame เอช โฟร์ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในกรณีอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะถ้ามันชน สองพันเก้าร้อย มันมีโอกาสที่อย่างน้อยสุดก็ต้องกดตัวมาถึงไส้นี้หรือไส้นี้ ก่อนที่มันจะไปชนแนวรับสำคัญนี้แนวรับจุดกลับตัวของ day เอช โฟร์ เอ่อเดี๋ยวอาจจะเป็นจุดแนวรับของ เอช โฟร์ ด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆแนวรับ เอช โฟร์ แต่ก็ไม่ใช่แนวรับจุดกลับตัวของ เอช โฟร์ เนาะแต่ก็อยู่ใกล้ๆแนวรับ เอช โฟร์ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นอ่ะอย่างน้อยสุดนะครับเนาะ day เมื่อกี้ก็คือการทำไส้ให้เห็นแค่สั้นๆ แต่ เอช โฟร์ อย่างน้อยสุดเราต้องรอให้มันมีการเบรกขึ้นไปปิดอยู่เหนือ ต้านนี้ก่อนให้ได้เห็นไหมเบรกขึ้นไปอยู่เหนือต้านนี้ก่อนให้ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ด้วย นะครับชนต้านสำเร็จด้วยไม่พอถ้าปิดแท่งเทียนสำเร็จด้วยปิดอยู่เหนือไส้นะครับ เป็นการสร้าง price action ฝั่ง buy ที่ชัดเจนมากๆถูกไหม ทีเนี้ยพอมันทำอย่างนั้นได้เมื่อไหร่ปุ๊บมันมีการกดตัวลงเคลียร์เรา buy ได้ทุกราคาไม่มีอะไรต้องกลัว เนาะเพราะที่ผ่านมาที่มันไม่เบรกเพราะอะไรครับ มันชนต้านแต่ชนไม่สำเร็จดึงไส้กลับถูกไหม แล้วตอนที่มันชนต้านสำเร็จ นะครับ เรามองว่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปใช่ไหมแต่มันกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักก่อน เพราะว่ามันชนต้านสำเร็จแต่มันสร้างเนื้อเทียนไม่สำเร็จ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการชนต้านสำเร็จด้วยสร้างเนื้อเทียนสำเร็จด้วยนะคือการยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วชนไส้แล้วดันทะลุไส้ไปปิดอยู่เหนือไส้ได้เมื่อไหร่ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ ผมจะ buy ทุกราคา แค่นั้นเองง่ายๆเนาะ อย่างเช่นเดียวกันก็คือกับข้างล่างเหมือนกัน ถ้ามันมีการกดตัวลงมาชนรับแล้วชนสำเร็จนะครับ แล้วสามารถที่จะปิดอยู่ต่ำกว่ารับได้ ถ้าต่ำกว่าไส้ได้ก็ยิ่งดีถูกไหมพอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์ ไม่ถึงต้าน สองพันเก้าร้อย ผมก็จะ sell ทุกราคาไม่กลัว เพราะว่าเราเล่นแล้วเรารู้แล้วว่ามันล่อ buy ล่อ sell แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันล่อ buy แล้วเดี๋ยวมันจะต้องทุบต่อ ถ้ามันล่อ sell เดี๋ยวมันก็จะต้องบินต่อ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราดูเราดูตามการที่มันล่อ มันล่อฝั่งไหน แต่ถามว่ามันแปลว่ามันจะล่อได้เสมอไหมไม่ครับ มันไม่ได้ล่อได้เสมอเพราะอะไรครับเราดูเดือนดีๆแนวต้านเนี้ยมันใช้ในการล่อ sell มาแล้วเนี่ยกี่ครั้งอ่าแนวต้านเนี้ยเห็นไหมมันใช้ในการล่อ sell มาก่อนหนึ่งครั้งครั้งที่สองมันก็เบรกขึ้นไป พอคน sell เอส แอล เสร็จปุ๊บมันก็ทุบลงมาก็คือมันไม่มีคน sell แล้วถูกไหมพอคน sell เอส แอล ตรงเนี้ย พอมันยกตัวขึ้นไม่มีคน sell เพิ่มแล้วเพราะแนวต้านนี้ก็คือถือว่าถูกใช้ไปแล้ว พอเบรกขึ้นอีกรอบนึงไม่มีคน sell เยอะพอมันก็ทุบลงเลย แล้วแล้วทุบลงมาเพราะอะไรครับทุบลงมาล่อ buy ครับนี่เห็นไหม พอมันล่อ sell แล้วไม่มีคน sell ปุ๊บมันก็จะทุบลงมาล่อ buy แล้วกราฟมันยังไม่ต้องการวิ่งเป็นเทรนด์เพราะฉะนั้นมันจะไม่ไปล่อ sell ที่ต้านต้านถัดไป เพราะถ้ามันล่อ sell ที่ต้านถัดไปแปลว่ามันต้องไปต่อไกลมากแต่กราฟมันยังไม่ต้องการที่จะไปถูกไหมมันต้องการที่จะ sideway เพราะฉะนั้นพอมันล่อ sell แล้วไม่มีคน sell ปุ๊บมันทุบลงมาล่อให้คน buy แล้วทุบแล้วลากคน buy เลยเห็นไหม ไหมครับพอล่อ sell แล้วไม่มีคน sell ปุ๊บมันทุบลงมากดตัวให้คน buy กดตัวลงให้คน buy แล้วลากลงมาเลยทีเนี้ย คน buy ก็อันตรายเห็นไหมครับมันล่อมันล่อมันล่อ buy ที่ตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม ลากลงมาให้คน buy เอส แอล แล้วโดนลาก สุดท้ายพอคน buy โดน cut คน buy โดนล้างล้างพอร์ตปุ๊บมันก็ดึงไส้กลับขึ้นไปมันก็ค่อยๆสร้าง position กลับตัวยกตัวขึ้นไปใหม่ ทีนี้สิ่งที่เราจะดู คือ แนวต้านตรงนี้มันได้มีการล่อ sell ไว้แล้วหนึ่งรอบถูกไหม แต่แนวรับข้างล่างยังไม่ได้มีการล่อ buy เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันว่าอ้าวทีนี้แนวต้านมีการล่อ sell แล้วแล้วลากคน sell ไป เอส แอล แล้ว ทีนี้แนวต้านอย่างเงี้ยมันจะถือว่าไม่ได้แข็งแรงแล้วแนวต้านตรงนี้ก็ไม่ได้แข็งแรงแล้วเห็นไหมมันยกตัวขึ้นไปล่อ sell แล้วหนึ่งรอบ เห็นไหมแล้วกดตัวลงมา ยกตัวขึ้นไปล่อ sell อีกลากให้คน sell เอส แอล แล้วก็ดึงไส้กลับกดตัวลงมา แต่ทุกครั้งมันยกตัวขึ้นไปล่อ sell break ขึ้นไปแต่กดตัวลงมามันไม่ชนรับเลย ไม่ล่อ buy เลยตอนเนี้ยเห็นไหม พอมันไม่ล่อ buy แปลว่าอะไรครับเมื่อไหร่ที่มันกดตัวลงมาชนรับเนี่ยมันทุบลงแน่ๆแต่ถ้ามันไม่กดตัวลงมาชนรับนี้ให้คนได้ไม้ buy ตรงนี้ก็จะยังเป็นแนวรับสำคัญอยู่ต่อให้มันไม่ใช่แนวรับทับซ้อนเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้เคยถูกใช้แล้วมันถูกเนี่ย ระยะเวลาที่มันสะสมมาเนี่ยระยะเวลาเนี่ยที่มันแบบแท่งวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ถึงรับเนี่ย มีคนตั้ง buy limit ที่ที่แนวรับนี้เพิ่มแน่นอนถูกไหม เพราะฉะนั้น buy limit ตรงนี้จะเป็น buy limit ที่ คนรอ buy เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันกดตัวลงมาล่อ buy ชนที่นี้ชนแนวรับนี้ มันจะทุบลงเลย อ่าแต่ สองพันเก้าร้อย เนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับกลับมาเป็นแนวรับสำคัญแล้วได้เพราะว่าอะไรครับตั้งตั้งแต่มันมีการยกขึ้นไปแล้วกดตัวลงมาแล้วไม่ถึงรับ สองพันเก้าร้อย มันก็ไม่ชนอีกเลยถูกไหม ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับแข็งแรงที่คนรอ buy รอ sell อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องระวังการที่มันทุบตัวลงมาล่อ buy แล้วไปต่อ แต่แนวแนวรับเนี่ยไม่ควรใช้แนวรับนี้ไม่ควรใช้เพราะอะไรครับ แนวรับเนี่ยถูกใช้แล้วในการล่อ buy แล้วลากลงต่อ เห็นไหมล่อ buy แล้วลากลงให้คน buy เอส แอล สุดท้ายดึงไส้กลับมา แล้วแนวรับแนวรับนี้ไม่ควรใช้เพราะอะไรครับ อยู่ใกล้กับราคาปัจจุบันมากไป เราจะไม่ใช้แนวรับที่ใกล้กับราคาปัจจุบัน ถูกไหม ถ้ามันจะทุบจริงๆเนี่ย แนวรับเนี้ยไม่มีประโยชน์ในการออกออเดอร์เลยเห็นไหมเลยรับผ่านไส้คุณ buy คุณได้ออเดอร์ที่ตรงเนี้ย ไกลใกล้มากถูกไหมไม่คุ้มเลย แต่ถ้าคุณตั้งออเดอร์เนี่ยอย่างน้อยสุดก็คือไส้ตรงนี้ก่อนถึง สองพันเก้าร้อย ถ้ามันทุบลงมาไม่ต้องการที่จะชน สองพันเก้าร้อย มันก็จะทุบลงมาอีกทีนึงแล้วก็มันล่อไป มามาที่ไส้ แต่ไม่กดไม่กดตัวลงชน สองพันเก้าร้อย ก็คือไม่มีคนได้ไม้ buy เพิ่ม แต่เราก็จะได้ไม้ที่ไส้นี้ถ้าเรา buy แล้วถ้าสุดท้ายมันดึงกลับขึ้นไป ก็คือมันไม่มีคนได้ไม้ buy เพิ่ม แล้วมันยกตัวขึ้นไปล่อ sell อีกครั้งหนึ่ง มันก็ไปต่อถูกไหมแต่อย่างที่บอกที่ผ่านมามันได้ล่อ sell ล่อ sell แล้วลากให้ เอส แอล ล่อ sell แล้วลากให้ เอส แอล มาแล้วถูกไหมครับ เห็นไหมถึงมันจะวิ่ง sideway มันไม่ได้ว่ามันให้คนได้เปรียบอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม ล่อ sell แล้วลากขึ้นไป เอส แอล เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมตรงนี้สร้างแนวต้านแล้วยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell ก็ลากไป เอส แอล อีก แล้วไปชนต้านตรงนี้ต้านเก่าเนี่ยก็ถึงมันจะมีคน sell ไม่เยอะใช่ไหมมันก็มีคน sell ลากขึ้นไปต่อให้คน sell เอส แอล หรือไม่ก็ยอม cut เพราะกลัวละกลัวมันเบรกละ สุดท้ายมันไม่เบรกครับดึงไส้กลับมาหมดแท่งเลย แล้วกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราเล่นตามหน้านะครับ เราดูตาม price action ถ้าเราดูตาม price action ออกเราจะเล่นได้ง่ายมาก แล้วเราจะไม่ต้องเสี่ยงเยอะเลยเนาะ เห็นไหมเราเล่นตามหน้า เพราะฉะนั้นตอนนี้รอให้มันวิ่งเป็นเทรนไปทางใดทางหนึ่งก่อน แล้วตอนมันมีการกลับตัวลงมาเคลียร์ เราค่อย buy แต่ถ้ามันทุบลงไปวิ่งเป็นเทรนทุบลงไป ตอนมันยกขึ้นมาเคลียร์เราก็ค่อยหาไม้ sell อย่างเงี้ยจะง่ายกว่าเยอะเลย นะครับ เนาะ แต่ที่แน่ก็คือถ้ามันจะทุบเนี่ยทุบไกลนะ เพราะว่าอะไร เพราะอย่างที่บอกตรงนี้ยังไม่ได้ถูกใช้เลยนะ แนวรับเนี่ย เมื่อไหร่ที่มันถูกใช้อีกรอบ เมื่อไหร่ที่มันถูกใช้เนี่ยมันเบรกลงแน่นอน แล้ว สองพันเก้าร้อย เนี่ย พอเว้นระยะสักพักหนึ่งที่มันไม่ มันไม่กลับมา sideway ที่ สองพันเก้าร้อย ใช่ไหมหลังจากที่มันห่าง สองพันเก้าร้อย ไปปุ๊บ สองพันเก้าร้อย มันก็จะกลับมาแข็งแรง ทีนี้เมื่อไหร่ที่มันกดตัวลงมาชนอีก ก็จะมีคน buy sell ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันชน ชนให้คน sell เสร็จปุ๊บมันจะมีการดึงไส้กลับก่อน ชนแล้วไม่ทะลุใช่ไหม มีคนทั้ง buy ทั้ง sell ใช่ไหมบางคนก็ sell breakout ถูกไหมครับ ชนปุ๊บมีคนทั้ง buy ทั้ง sell ยกตัวขึ้นก่อนให้คน เอส แอล ฝั่ง sell ถ้ามันมีการยกตัวขึ้นให้คน เอส แอล ฝั่ง sell เสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยแหละมันก็จะทุบทุบให้คน buy เอส แอล แล้วโดนลาก แต่ถ้ามันมีการชนก่อนแล้วล่อ buy แล้วเบรกลงมาใช่ไหมคน sell ระวังตัวนะครับ ถ้าตอนที่มันกดตัวลงมาแล้วคุณกำไรแล้วคุณไม่ปิดนะ สุดท้ายมันจะดึงกลับขึ้นไป เห็นไหมเราดูพฤติกรรมราคาอย่างนี้ ตอนมันกดตัวลงมา สองพันเก้าร้อยอ่ะมันจะมีคนทั้ง buy ทั้ง sell เพราะฉะนั้นถ้ามันกดตัวลงมาแล้วมันมีคนทั้ง buy ทั้ง sell เนี่ยแล้วมันทุบลงมาก่อน ลากคน buy มาก่อน ถูกไหมแล้วกดตัวลงมาล่อ buy ตรงนี้แล้วก็ลากคน buy มาอีก คนที่ sell จาก สองพันเก้าร้อย เนี่ย sell breakout เนี่ยระวังนะครับ เพราะว่าถ้ามันยังไม่ได้เคลียร์คน sell อ่ะแล้วมันกดตัวลงมาเคลียร์คน buy ก่อนสุดท้ายมันจะยกตัวขึ้นไปเพื่อเคลียร์คน sell เพราะฉะนั้นถ้าใครไปเล่นที่แนวรับแนวต้านตรงนี้นะ buy หรือ sell ที่ตรงนี้นะ ตอนมันกดตัวลงมานะ ถ้าคุณ sell อยู่นะ คุณปิดเก็บกำไรซะ เพราะว่าถ้ามันยังไม่ได้เคลียร์คน sell แล้วมันกดตัวลงมาเคลียร์คน buy ก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเก็บเก็บคน sell เพราะฉะนั้นถ้าคุณ sell อยู่คุณก็ควรที่จะปิด แต่ถ้าตามหลักการที่ผมบอกไม่ควรที่จะ sell ตรงนี้เลย เราไม่ควรเล่น breakout เราไม่ควร buy ไม่ควร sell ที่แนวรับแนวต้านเลยแม้แต่น้อย ถ้าเราจะเล่นคือเราต้องรอให้มันมีการกดตัวลงมาแล้วชน สองพันเก้าร้อย สำเร็จ แล้วชนแนวรับนี้สำเร็จ จากนั้นพอมันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell หรือเคลียร์คน follow sell เราค่อยหาไม้ sell อันนี้คือไม่ใช่การ follow sell นะครับ ทฤษฎีของผม ทฤษฎีของอาจารย์ผมนะครับ ซึ่งก็คืออาจารย์แอคมี่เนาะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องระวัง แนวรับ สองพันเก้าร้อย แนวต้าน สองพันเก้าร้อย อ่ะ มันใช้เอาไว้ล่อ sell ล่อ buy ได้หลายครั้งมากเลย เพราะว่ามันมีคนทั้ง buy ทั้ง sell เวลามีคน sell เยอะกว่า มันก็กดตัวลงมาใช่ไหม ถ้ามีคน sell เยอะกว่า มันก็จะดึงไส้กลับเคลียร์คน sell ก่อน แล้วค่อยทุบลงมา รอคน buy แล้วทุบอีกรอบ ถ้ามันมีคน buy เยอะกว่าปุ๊บ มันก็จะกดตัวลงปุ๊บ ถ้ามีคน buy เยอะกว่า มันก็ทุบลงก่อนก่อน ให้คน buy เอส แอล หรือปิด แล้วมันก็ค่อยดึงกลับขึ้นมาแล้วไปแล้วไปเคลียร์คน sell เพราะกราฟมันเคลียร์ได้มันเคลียร์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นอ่ะ เรารู้ว่ากราฟมันเคลียร์ฝั่งไหน เราเล่นฝั่งนั้น เวลามันกดตัวลงเคลียร์ buy เราหาไม้ buy ที่ดี ไม่ใช่หาไม้ buy มั่วๆนะ หาไม้ buy ที่ดีด้วย ตอนมันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell อย่างหนัก เราก็หาไม้ sell ที่ดี ที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ในในช่วงกรอบ sideway หรือแนวรับแนวต้านนั้นๆนะครับ เราต้องเข้าใจประมาณนี้เนาะในการเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเรามัดระวังแนวรับแนวต้านไหนที่มันถูกใช้บ่อยแล้วอย่าไปใช้ซ้ำๆมันจะเบรกทะลุนะครับ ก็เหมือนตรงนี้เหมือนกันเนี่ยใช้ซ้ำๆแล้วเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับ ใช้ซ้ำๆไม่แข็งแรงนะครับ ถ้าเราจะมองเนี่ยเรามองแนวรับแนวในแนวต้าน weak เลยนะเห็นไหมหาไม้ก่อนถึงแนวต้าน weak ก็คืออย่างน้อยสุดคุณก็ต้องเล่น sell ที่ปลายไส้นี้ อย่างนี้คืออย่างน้อยสุดเลยนะ นี่คืออย่างคือเป็นถือว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้ดีเลยนะ อย่างน้อยสุด sell ไม้ sell ตอนนี้ควรที่เป็นอยู่ที่ปลายไส้นี้ ก็คือถ้ามันเบรกทะลุต้านทะลุต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน แล้วไม้ sell อยู่คุณอยู่ตรงนี้ ถ้ามันไม่ทะลุอีกต้านปุ๊บมันดึงไส้กลับหรือมันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงปุ๊บไม้ sell คุณก็จะปลอดภัยได้ แต่ถ้าคุณกดตัวยกตัวขึ้นมาไม่ถึงต้านนี้คุณก็ sell ชนต้านนี้คุณก็ sell ชนต้านนี้แล้วคุณก็ sell อีกมาถึงนี้ก็ sell อีก แล้วอย่างที่ผมบอกว่ามันวิ่งเป็นเทรนด์อยู่ ตอนนี้มันสร้างแนวรับแล้วมันยังไม่ยังไม่ได้ล่อ buy แปลว่าฐานราคาตรงนี้ยังแข็งแรงอยู่ ถ้ามันยกตัวขึ้นล่อให้คุณ sell เขาล่อให้คุณ sell ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเบรกไปไกลเลยนะครับอันนี้ระวังกันด้วยอย่าไป sell พร่ำเพรื่อ อย่า sell หลายไม้จัดอันตรายตอนเนี้ย นะครับ เนาะพยายามดูแล้วเล่นตามหน้าที่เล่นตามหน้า price action อย่าอย่าที่จะเสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้นเราวัดระวังในการที่ ออกออเดอร์แต่ละออเดอร์ นะครับเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกว่า เราจะเล่นเนี่ย ทุกครั้งอ่ะหาแนวรับแนวต้านสำคัญให้ได้ก่อนดูให้ได้ก่อนว่าตรงไหนคือแนวรับแนวต้านสำคัญแล้ว พอเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญเคยถูกใช้ไหมถ้าถูกใช้แล้วอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมปุ๊บถ้าทุบอีกรอบถ้าชนอีกรอบอาจจะเบรกลงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูให้เป็นด้วยตรงเนี้ย นะครับพยายามศึกษาตรงนี้ให้ได้เนาะแนวรับแนวต้านสำคัญก็อย่างที่ผมบอกคือแนวรับแนวต้านจุดกลับตัว แนวรับแนวต้านอ่าใน time frame ใหญ่แล้วก็แนวรับแนวต้านที่มันทับซ้อนกันหลายๆ time frame เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญได้หมดเลยนะครับ เนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีเรื่อง อะไรมากที่จะมาฝากก็คือเน้นย้ำเรื่องการหาออเดอร์ให้ระมัดระวัง นะครับเพราะว่าผมก็จะย้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนที่เขาเพิ่งมาดูใหม่ๆ เขายังไม่เข้าใจว่าการหาออเดอร์ที่จุดไหน ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับไม่ใช่ว่าเลยรับผ่านไส้ทำ low แล้วเราก็ buy หรือเลยต้านผ่านไส้ทำ high แล้วเราก็ buy ไม่ใช่นะครับ เราต้องรู้ด้วยว่าจุดไหนเป็นจุดที่เราควร buy หรือควร sell ไหม เนาะเลยต้านผ่านไส้แล้วก็ sell ก็คือถ้าเราไม่รู้เนี่ยบางคนก็จะไป sell ทุกเอ่อคือแบบเลยต้านผ่านไส้ปุ๊บก็ sell เลยต้านผ่านไส้ผ่านกี่ผ่านกี่ต้านผ่านกี่ไส้ก็จะ sell อันนั้นก็อันตรายไปหรือผ่านกี่รับผ่านกี่ไส้ก็จะ sell เหมือนกันเอ๊ะก็จะ buy เหมือนกันก็อันตรายไปถูกไหมผมถึงบอกว่า ถึงพยายามย้ำบ่อยๆว่าให้หาแนวรับแนวต้านสำคัญ เนาะ แล้วที่ย้ำบ่อยๆก็คืออย่างที่บอกสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาดูคลิปผม ก็คือให้เขาได้รู้ด้วยว่าถ้าไม่ถ้าคุณไม่มีแนวรับแนวต้านสำคัญที่หาไว้แล้ว แล้วคุณไป buy ทุกรับ buy ทุกต้านอันนั้นน่ะคือแนวรับที่เอาไว้ล่อ buy แนวต้านที่เอาไว้ล่อ sell แต่ถ้าคุณหาแล้วแล้วแนวรับแนวต้านสำคัญคุณจะรู้เลยว่า ถ้าไม่ชนแนวรับถ้าไม่ชนแนวรับนี้แล้ววิ่งไปถึงไส้เราจะไม่ buy หรืออย่างน้อยสุดก็ต้องเบรกลงมาไม่ชนแนวรับเราก็ค่อย buy ถูกไหม แล้วพอชนรับสำคัญนี้ปุ๊บแล้วไปถึงไส้แต่ไม่ถึงอีกรับเราก็ buy อีก อันนี้คือได้แค่ได้ยังได้แค่สองไม้ถูกไหมครับ อย่างมากสุดตัวลากก็ต้องไม่เกินสามไม้ sell ก็เหมือนกันถ้าเลยต้าน ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านพอเราพอเรา sell ปุ๊บเนี่ยอย่างสมมุติว่าอะ อย่างสมมุติว่าเหมือนกันใน week เนี่ย ใน week นี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันชนต้าน week มาแล้วเรารู้แล้วล่อ sell แล้ว ชนต้าน เห็นไหมแล้วก็มีแล้วก็มีต้านอีกต้านหนึ่งคือต้าน เอช โฟร์ ตรงนี้เห็นไหมต้าน เอช โฟร์ ที่เป็นจุดทุบเนี่ยชนต้านผ่านไส้ ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านแล้วเรา sell ที่ต้านนี้ เรา sell ที่ไส้นี้พอเรา sell เสร็จปุ๊บ ถ้ากราฟมันวิ่งวิ่งไปอีกทำ high เสร็จปุ๊บแต่มันไม่ชนต้านอีกต้านหนึ่ง แล้วสุดท้ายมันสร้าง price action กลับตัวแถวๆนี้หรือไม่มันดึงไส้กลับมาเนี่ยไม้ sell ผมปลอดภัยไหม ปลอดภัย ถูกไหมแต่ถ้ามันชนอีกต้านหนึ่งผมก็รอแล้วว่าในเมื่อต้าน Day กับ เอช โฟร์ ตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ all time high ผมก็จะไม่ไป sell ที่ไส้นี้ละ ผมก็จะรอให้มัน ล่อล่อยกตัวขึ้นไปเนี่ยล่อ sell ถูกไหมมันล่อ sell มันก็ต้องลากถูกไหมครับ แต่ผมติดไม้ sell แล้วหนึ่งไม้ไม่เป็นไรไม่กลัว แต่พอมันล่อ sell แล้วมันลากเนี่ยมีคน sell เนี่ยมีคน sell ที่ต้านนี้มีคน sell ที่ต้านนี้ แล้วมันก็ต้องมีมีโอกาสที่จะไปไปชน all time high อีกเพราะว่ามันต้องการที่จะล่อ sell ใช่ไหม ผมก็รอให้มันไปชน all time high แล้วผมไปหาไม้ sell จาก เหนือ all time high ที่สองเก้าห้าเก้า สองเก้าหกสี่แต่ไม่ชนต้านหลักห้าหลักสิบ เห็นไหมแต่ถ้าผมอยากจะได้ไม้ที่ดี ผมก็ไม่ต้องเอาห้าเก้าเพราะห้าเก้ามันอยู่ใกล้นี้แค่สามร้อยจุดผมผมไปเล่นหกสี่ไปเลยสองเก้าหกสี่แล้วผมรอ ถ้ามันทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านก็คือหกห้าใช่ไหมแล้วมันไปถึงหกสี่ได้ผมก็ได้ไม้ไม้ sell ที่หกสี่ สุดท้ายพอมันสร้าง price action กลับตัวแถวๆเนี้ยแล้วมันกดตัวลงมาหรือมันดึงไส้กลับ ไม้ sell ผมก็จะปลอดภัย แล้วสามารถสามารถที่จะเอามา cut ไม้ล่างก็ได้ถ้ามันกดตัวลงมาแล้วมันไม่ยอมมาชนผมก็เอาไม้บนมา cut ไม้ล่าง ถูกไหมครับเห็นไหมเราดูภาพเราดูกันประมาณนี้ แต่แค่เวลามันเป็นเทรนฝั่ง buy อย่าไป sell พร่ำเพรื่ออย่าไป sell ทุกต้านที่มันมี หาไม้ที่มันดีที่สุดก็อย่างที่บอกหาไม้ที่มันเป็นต้านสำคัญแล้ว เลยต้านปุ๊บถึงไส้เราก็ค่อย sell เพราะว่าถ้าไม่ใช่ต้านสำคัญเนี่ยเวลาเราสวนเทรนเราจะโดนหลายไม้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกถ้าจะสวนเทรนสวนได้ พยายามใช้แนวต้านสำคัญให้ได้ buy นะไม่จำเป็นต้องเป็นแนวรับสำคัญทุกเสมอไปเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลามันเบรกขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันกดตัวลงเล็กน้อยปุ๊บเรา buy แล้วมันยกตัวขึ้นถูกไหมเพราะบางครั้งมันไม่กดตัวลงมาเคลียร์เยอะใช่ไหม มันแค่เบรกขึ้นไปเสร็จปุ๊บปิดแท่งปุ๊บมันกดตัวลงเล็กน้อยเองแล้วมันก็เบรกต่อถ้าเป็นเทรนฝั่ง buy อ่ะเราไม่จำเป็นต้องรอก็ได้บางครั้งเพราะว่ามันคือการที่เราตามเทรนแต่ตามเทรนด้วยการที่รอให้มันเคลียร์ก่อน แต่ sell เวลาเราสวนเทรนเรารอใช้แนวต้านสำคัญเท่านั้นอย่างตอนนี้ผมไม่ sell ที่ไส้นี้เลยนะผมจะไม่ sell เลย รอให้มันมีการเบรกขึ้นไปชนต้าน week แล้วผมจะไป sell ที่ไส้นี้ เห็นไหม ถ้ามันชนต้านนี้ต้าน Day เอช โฟร์ เนี่ยผมก็จะรอไป sell ที่เหนือ all time high ไปเลย ผมจะไม่ sell พร่ำเพรื่อ นะครับ เนาะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์แล้วฝากให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้สาระดีๆอย่างนี้แล้วอยากได้ดูดูคลิปให้ทันก่อนที่กราฟมันจะวิ่งนะครับคือทันที่ผม อัปโหลดไว้ก็สามารถกดกระดิ่งได้ให้มันแจ้งเตือนนะครับเมื่อไหร่ที่ผมลงปุ๊บ อ่าคลิปก็จะแจ้งเตือนคุณ TikTok ก็จะแจ้งเตือนคุณว่ามีคลิปลงแล้วแล้วคุณก็สามารถที่จะมาดูแล้วก็หาจุดออกออเดอร์ที่ดีไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ